ทำไมอยู่ๆอ่ะจากนักร้องแต่งเพลงเป็นนักดนตรีแล้วยุทำไมอยู่ๆถึงหันมาเล่นด้วยเล่นพระด้วยอะครับ
ครับ แต่ถ้าจริงๆแล้วถ้าประมวลทุกวันนี้ ถ้านับจริงๆอ่ะ เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะให้ความอภินิหารนะประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แนวความสะสมผมจะจะอินดี้มากเลยอ่ะ
อืมครับ
ถ้าพูดไปแล้วเหมือนแบบแหวกแนวมากเลยครับ
อยากรู้อยากรู้อินดี้ยังไง
อย่างเช่นถ้า
อืม สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Paul Mega Channel นะครับวันนี้อยากจะพา เอฟ ซี นะครับไปพบกับศิลปินนักร้องที่ถ้าเอ่ยปากไปเนี่ยผมว่าในยุค เก้าสิบ เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะครับ ศิลปินท่านนี้เนี่ยนอกจากความดัง character ที่โดดเด่นแล้วนะครับยังเก็บสะสมพระเครื่องด้วยแล้วก็มีความศรัทธาในพระเกจิหลายๆรูปนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าพระเกจิรูปไหนที่ศิลปินท่านนี้ศรัทธานะครับแล้วเก็บพระองค์ไหนไว้บ้างและมีพุทธคุณอะไรไปบ้างเดี๋ยวเราไปตามชมกันนะครับแต่ก่อนอื่นขอแนะนำแขกรับเชิญของเราก่อนนะครับขอต้อนรับคุณต้า พาราด็อกซ์ครับผมสวัสดีครับคุณต้าสวัสดีครับโอ้ยดีใจมาก
สวัสดีครับ ครับ
เพราะว่าคุณต้าให้เกียรติกับรายการ Paul Mega Channel นะครับเป็นครั้งแรกแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมเป็น
ครับ
เอฟ ซี คุณต้า
ครับ
เมื่อก่อนนะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าทุกผับไม่มีใครไม่เล่นเพลงฤดูร้อน
ครับ
เล่นหมดแล้วก็เป็นเพลงที่ดังมากตอนนี้คุณต้ามีผลงานล่าสุดออกมาด้วยใช่ไหมครับ
ก็ล่าสุดมีซิงเกิลชื่อว่า Endu ครับสามารถ
เอ็นดู
search ได้ตามโซเชียลต่างๆนะครับแล้วก็เป็นเพลงน่ารักน่ารัก
ครับ อืม
ปีนี้ก็จะมีอัลบั้ม
อ่าติดตามแล้วก็ตอนนี้มีงานคอนเสิร์ต
ก็เตรียมทำมา ครับก็มี
ทุกอาทิตย์ทุกวันเลยไหมฮะตอนนี้
ก็มีวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มีไป้เรื่อยๆครับ
โอ <laughs> เป็นนักร้องขวัญใจแล้วก็ยังทำเพลงอยู่ด้วยนะครับก็ฝากแฟนๆนะครับติดตามนะครับคุณต้าด้วยนะครับสำหรับตรงนี้โอ้โห คุณต้าเนี่ยเก็บสะสมพระเครื่องด้วย
ครับ
แล้วคุณต้าเนี่ยมองว่า เดี๋ยวถามนิดนึงว่าทำไมอยู่ๆอ่ะจากนักร้องแต่งเพลงเป็นนักดนตรีแล้วยุทธทำไมอยู่ๆถึงหันมาเล่นพระด้วยอะครับ
ครับ คือปกติเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ต
อืม
มันจะสมัยก่อนเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมีเวลานะฮะ
ครับ อ่าฮะ
ระหว่างที่ผ่านจังหวัดเนี่ยรถตู้เขาจะแวะไปตามร้านกินตามประจำจังหวัด
ครับ
เขาก็จะแวะนู่นแวะนี่แล้วก็หนึ่งในกิจกรรมนั้นคือแวะวัดแวะวัด
อ่าทำบุญไหว้พระ
สิ่งหนึ่งที่ไปไหว้พระผมก็จะรู้สึกว่า
อืม
เอออยากจะหาที่ระลึกไปฝากพ่อนะครับ
อ่า
หนึ่งหนึ่งในกิจกรรมนั้นก็คือไปเกาะตามตู้พระ
ครับ <laughs> ตามจะมีตู้ให้เช่าพระ
คือใช่เหมือนเราไปซื้อเข็มกลัดฝากบ้านอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
หรือฝากผู้ใหญ่อะไรเงี้ยคือมันเป็นเหมือนของที่ระลึกประจำวัดนั้น
ครับ
ก็ไปดูดูดูแล้วแล้วไอ้ความที่ชอบอ่ะอันที่จะหยิบมาซื้อส่วนใหญ่จะเน้นแบบดูขลังๆดูเก่าๆก็ดูไปตามเรื่องตามราวอะไรที่มันดูแบบ
อ่าดูยังไงอ่ะ คือ
โบราณโบราณ มันดูน่าจะ เคลอะๆหน่อยอะไรฮะ
อ๋อดูมีประสบการณ์
แต่ถ้าใหม่ปุ๊บไม่เอาเลย
ดูแบบ คือสมมุติว่าพระระหว่างพระพระเครื่องนะ
ครับ
ลื่นๆล้นๆแบบไม่เห็นเลยอะกับโหสวยคมกิ๊บเลยคุณต้าเอาแบบไหน
เอาแบบล้นๆครับ
เนี่ยแปลกมาก <laughs> แบบฉีกฉีกวงการเลยฉีกแบบฉีกวิธีการเนี้ยฉีกมาก
คือ อย่างพวกเสื้อก็เหมือนกันเสื้อผมก็จะชอบเสื้อมือสอง
อ่า ครับ อืม
ถ้าเสื้อมือหนึ่งใส่จะเด๋อๆจะรู้สึกแบบเฮ้ยรองเท้าใส่มือหนึ่งแล้วมันขาวจั๊วอะไรเงี้ยจะเด๋อๆจะรู้สึกว่าเข
อ๋อ อ๋อิ
นๆต้องเป็นอะไรเย็นๆหน่อย
อ่า
อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นรสนิยมประมาณนั้น
เหมือนแบบกางเกงก็ต้องขาดขาด
ครับ ครับ
อ่า
แต่ทีเนี้ยเวลาไปดูวัดเนี่ย ก็จะไปเล็งๆก็จะเช่าอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ไปฝากฝากคนนู้นฝากคนนี้เป็นเหมือนที่ระลึก
อืม อ่า ครับ
ก็ไม่ได้แพงมากแล้วแต่ว่าสิ่งที่ชอบคือไอ้ต้องให้ดูดูแบบศักดิ์สิทธิ์หน่อย
อืม อ่า
ถ้า ถ้าเกิดดูเป็นแบบ ใหม่เอี่ยมจะรู้สึกไม่ศักดิ์สิทธิ์
พระใหม่ๆเพิ่งออกมา
คือถ้าเห็นแบบปุ๊บแล้วเหมือนไม่ได้ใช้งานดูนิ่งๆดูแบบใหม่เอี่ยมจะรู้สึกว่าเออเหมือนเหมือนแบตยังไม่เต็ม
อ่า ยังยังไม่ถูกจริตอ่ายังไม่แต่
นะฮะ
ไม่ผมงงตรงที่ว่าถ้าแล้วถ้าเกิดแบบไปเราไปดูอย่างเงี้ยในตู้อ่ะเขาจะมีพระใหม่เยอะอะแล้วพระใหม่ส่วนใหญ่ไม่ไม่ได้ผ่านการใช้งานอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
ครับ ก็ผมถ้าสุดท้ายจริงๆก็หยิบมาสักองค์หนึ่งแต่ก็จะต้องเลือกทรงที่ขลังที่สุด
เยี่ยมไป ครับ
ทรงที่ขลังที่สุดทรงแบบนู่นนี่นั่นบางทีเขาจะมีพระอีกแบบหนึ่งผมก็จะไม่สนใจ ก็จะเช่าไป
อ๋อ
องค์ละร้อยหนึ่งเคยมีองค์ละพันก็บ้าเช่านะฮะ
อืม
คือเช่าแบบไม่มีความรู้ก็คือขอเก็บเป็นที่ระลึกแล้วเอาไปให้
อ๋อ
ให้พ่อให้อะไรเงี้ยฮะมันก็เลยเป็น เป็นความสนใจในเรื่องพระมาเรื่อยๆ
อืมเราชอบ
แต่แบบไม่รู้
แต่คือง่ายๆคุณต้ามองเรื่องของพุทธศิลป์ด้วย เป็นหลักเลยพุทธศิลป์แล้วก็ดูว่าพุทธศิลป์แบบเนี้ยสวยชอบแล้วก็ไปเลือกอีกทีหนึ่งว่าเอาที่แบบใช้งานอ่ะ
ครับ ครับ
อ่าอืม
แต่ถ้าจริงๆแล้วถ้าประมวลทุกวันนี้ ถ้านับจริงๆอ่ะ เอาร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมจะให้ความอภินิหารอะประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าเจออ๋อ
แล้วความสวยงามมันจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า หมายถึงเรื่องพุทธคุณเป็นหลักก่อน
ถ้าถ้าในการจะเก็บพระนะครับ
อ่าเป็นพุทธคุณก่อนแล้วคุณต้า
ฮะ ครับ
test พุทธคุณยังไงอ่ะ
ถ้าเมื่อก่อนไม่ไม่ได้เทส
ไม่ได้
อะไรที่ขลังๆก็
เขาว่ากันมา
ก็รู้สึกว่าเออ
อ่า
ดูดีแต่ว่าอันนี้คือเอาไปฝากที่คนอื่นครับ
ครับอ๋อ
ยังไม่ได้แบบเจอเหตุการณ์อะไรตอนนั้นอันนั้นคือย้อนไปในยุคเริ่มต้น
อืม ครับ
แล้วมาเริ่ม สนใจพระจริงๆอ่ะ คือมีเพื่อนมายุ ซึ่งมันยุแบบตลกมากเลยครับ
<laughs> เยี่ยมไง
มัน อยู่ดีๆวันหนึ่งไปงานแต่งงาน
ครับ
แล้วก็เจอรุ่นน้องคนหนึ่งนะฮะ แล้วแล้วเขาก็มายุบอกว่าเนี่ยเขาเล่นพระอยู่นู่นนี่นั่นผมก็ไม่ไม่ได้สนใจเพราะเราก็ไม่ได้สนใจ
อ่า ครับ
เนี่ยเอ่อนู่นนี่หลวงปู่ทิมตอนนั้นรู้สึกครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
อ่า ครับ
เขาก็แนะนำแนะนำกล่อมหูผมระหว่างที่รอแล้วแล้วมันต้องไปรออยู่ข้างงานแต่งงานเพื่อจะเล่นคอนเสิร์ต
อ่า ครับ อ่าฮะ
เขาก็พูดไปแล้วก็พูดซ้ายพูดขวาผมก็เออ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 แล้วก็รับปากไปเออนั้นพี่อย่าลืมเข้าไปเพจนั้นเพจนี้นะอะไรเงี้ย
เออ ครับ
ผมก็ทะลึ่งตึงตังผมบอกเฮ้ย มีไหมพระแบบอะไรนะ เออใส่แขวนแล้วสาวติดอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็พูดไปอย่างนั้นนะฮะพูดไปอย่างนั้นคือเราก็คือ
แล้วก็ต่อ ครับ
ไม่รู้จะคุยอะไรเรื่องพระไม่ได้สนใจก็เลยแบบ
อ่าใช่
อ่ามีไหมแบบว่าแขวนแล้วมีเสน่ห์
อืมอืม
จีบสาวโหยลุมล้อมอะไรเงี้ย
ครับ
มีพี่มีพี่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือว่าเขาก็
อ่าฮะ
หลอก บิ้วอะไรไปเรื่อยเปื่อยฮะ
ครับ
เขาก็บอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาก็เอารุ่นมาให้ดูอ่ะรุ่นนู่นนี่นี่ผมก็เลยแบบ
จำได้ไหมจำได้ไหมว่ารุ่นอะไร
คืออันนี้ต้องต้องกล่าวไว้ก่อนว่าเป็นคำพูดของรุ่นน้องคนนั้น
อ่า ผมเสียอ่าโอเคครับ
ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นพุทธคุณจริงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปพาดพิง
ครับผม ครับ
เขาก็เลยแนะนำเนี่ยรุ่นเนี่ยเอ่อเอ่อพลายกุมารผงพลายกุมาร
อ่าผมไปกุมารหลวงปู่ทิมอ่าฮะ
ผมก็ memory ไว้
ครับ อืม
ผ่านไปหนึ่งปี แล้วก็เข้าไปเขาก็ส่งนู่นส่งนี่มาให้ดูอ่าเขามีประมูลกันนะ
ครับ อืม
มีเล่นนู่นนี่ข้อมูลอัดมาให้เรื่อยๆแล้วก็ชักคล้อยตามถ้าเป็นมวยก็เริ่มเมาหมัด
ครับผม
เริ่มเคลิ้ม
<laughs> มันเป่าหูทุกวัน
ฮะ โอ้ยมันดีมากเลยเก็บก็ราคาขึ้นนู่นนี่นั่นนะฮะ
เออ <chuckles>
ทีเนี้ยผมก็เลยเริ่มเอ๊ะนั้นก็ลองเข้าไปดูในที่เขาประมูล
ครับ
พอดูไปดูมาก็เริ่มคล้อยตามสนุก
เริ่มอิน
สนุกกับการที่เขาประมูลแต่ไม่ได้ไปยุ่งกับเขา
อืม ครับ อืม
แล้วก็ค่อยๆอ่านข้อมูลไปตามเพจไปเรื่อยๆก็เริ่มรู้สึกเออสนุกดี
ครับผม อืม ครับ
ทีเนี้ยมันจะเริ่มเห็นเห็นความคลาสสิกของพระ
อืมอืม
จะมีน้ำมันพราย
อ่า
มี รอยนู่นรอยนี่ตะกรุดมีผงนั่นผงนี่ก็จะมองสวยไปตามอันเนี้ยจะเริ่มซึมซับเห็นความสวย
อ่ามีผงอ่า ใช่ อืม
แล้ววันหนึ่งก็เลย ลองลองเช่าดูสักองค์หนึ่งครับ
ครับ
ประมูลได้
อ่า
เป็นวันปีใหม่จำได้เลยกดประมูลไปก่อนที่เครื่องบินจะขึ้น
อ่าฮะ
พอลงเครื่องบินมาเฮ้ย
เอาเราได้
ได้ละ อะไรเงี้ยฮะแล้วก็เลยพอได้มาคราวนี้ใจสั่นเลยเฮ้ยตกลงได้แท้หรือเก๊
<chuckles> แล้วแล้วพี่
อย่างแรกเลย
อ่าใช่
ประมูลไปแพงด้วยตอนนั้นนึกใจเฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าศึกษามาเป็นปีคือดู
ครับ
แล้วก็เลยอ่ะไปถามรุ่นน้องคนเดิม
ครับ
อย่างนี้ประกวดเลยพี่ถึงจะเช็คเราก็ไม่รู้ประกวดอะไร
อ่า อืม
เอาไปประกวด
อืม
ก็ลองเอาไปหุ้ยงานประกวดก็สนุกดี
คุณต้าไปเองเลยเหรอ
ไปเองครับผมเป็นประเภท
โอ้
ภาคสนาม
จำจำได้ไหมว่างานประกวดงานนั้นเนี่ยเป็นงานอะไร
ลุย
งานสัมภาษณ์หรือว่า
ก็ศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยแหละครับ
อ๋อศูนย์วัฒนธรรมอ่าครับ
แล้วก็ไปประกวด เป็นหลวงปู่ทิม
ครับ
รุ่นผงพายกุมารเนี่ยฮะ ประกวด
พิมพ์เล็ก
พิมพ์เล็ก
อ่า
บล็อกหนึ่งนะฮะ
ครับ
แล้วก็ได้แชมป์ ได้แชมป์
ติดโบแดง
โอ้โหเท่านั้นก็
กรี๊ดเลยฮะ
เปิดโลกทัศน์
อ่า
สนุกตอนนั้น
เหมือนเป็น เป็นองค์อ่าจุดเริ่มต้นแล้วหลักอ่า
เนี่ยจุดเริ่มต้นเลย สนุกกับว่าหุยเอ้ยการประกวดนี่มันสนุกตอนนั้นไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นสนใจว่าเฮ้ยการประกวดมันสนุก
อ่า ใช่
คราวนี้ก็เริ่มมาเลย มีเพื่อนที่เขาเปิดเพจพระอะไรเงี้ยเขาก็ประมูล
ครับ
ผมก็เลงนู่นนี่นั่นแล้วก็ศึกษาพระแบบหวานเลย
อืมอืม
เพื่อที่จะเอาไปประกวด
เอาไปประกวด
เป็นกิจกรรมยามว่างของผมทุกสัปดาห์ก็ต้องมานั่งดูว่าเออมีงานพระทุกวันอาทิตย์อย่างเงี้ยเข้าไปประกวด
อืม ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็เริ่มศึกษา
ครับ
ก็เริ่มมีพระโอ้สะสมนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด
เยอะแล้วคราวนี้คราวนี้ปิดปิดสนุกมือเลย
กระจัดกระจาย ไม่ว่าจะเป็น
<laughs>
หลวงพ่ออี
ครับ
หลวงพ่ออีนี่อยู่แล้วพยายามหาเพราะว่าบ้านอยู่ติดติดแบบ
ครับ อืม ข้างข้างวัดเลย
ติดจนไม่รู้จะติดยังไงนะฮะอธิบายก่อน
<laughs> ยังไงยังไงดี แบบติดยังไงดี
ติดแบบถ้าผมโยนลูกบอลไปอ่ะ
<laughs> ครับ
จากบ้านผมอ่ะอาจจะไปลงวัดได้
อู้ข้างติดติดจริงๆโอ้โห
ติดแบบ ติดจริงๆครับก็เลยรู้สึกเป็นปมว่า
อืม
ติดแต่ไม่มีของที่สะสมก็เลยไปตามหาอะไรเงี้ย
มันไม่ได้
ก็จะเริ่มไปตามหาสะสม ประหลัดขิกหลวงพ่ออี
ครับ
ไปเสร็จไม่มีอีกไปถามเขาเออมีไหมอ่ามีติดรางวัลที่หนึ่งแต่ไม่ใช่หลวงพ่ออีเป็นหลวงพ่อเหลือ
อืม อ่า
ก็ไปจับดู มั่วเปะปะไปหมดอะตอนนั้นผมก็สนใจไปหมด
ครับผมครับ อืม
จับไปปุ๊บรู้สึกวูบวาบ เอออันเนี้ยรู้สึกวูบวาบ
อืม
แล้วก็แปลกใจ
ครับ
เฮ้ยทำไมรู้สึกแบบอะไรวูบวาบไอ้ที่เขาบอกว่าวูบวาบมันเป็นอย่างนี้เหรอ
อืม
แล้วก็คืนไป แล้วก็เดินกลับไปคุยกับเพื่อนแบบเฮ้ยทำไมรู้สึกงี้แปลกๆแล้วก็ไม่รู้จัก
อืม
สุดท้ายเอาวะวนไปเช่าเลย
อืม
ก็กลายเป็นได้หลวงพ่อเหลือมาแล้วก็ ลื่นไหล
ครับผม
นั่งรถไม่ติดนู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้ผมก็โม้ไปตามแบบความรู้สึกอะมันเป็นไปเองฮะ
เฮ้ยโอ้โหอ่าครับ ครับเหมือน
ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยเริ่มไปกันใหญ่คือเริ่มส่งพระประกวดหลายรุ่นแบบ
ครับ อืมเริ่มหน้าลายแล้วแบบอ่า
ส่งที่ หน้าลาย แล้วก็คราวนี้พอส่งไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งมันจะค่อยๆตกตะกอน
อ่า
แล้วก็จะเริ่มเหลืออยู่สองหลวงพ่อที่นับถือทุกวันนี้ก็คือที่เก็บสะสมแล้วกันนะครับ
ที่ชอบด้วยชอบและสะสมอืม
ครับ ก็จะเป็น หลวงปู่ดู่วัดสแกครับ
อ่าครับ
กับหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง
อ่า
แนวความสะสมผมจะจะอินดี้มากเลยอะ
อืมครับ
ถ้าพูดไปแล้วเหมือนแบบแหวกแนวมากเลยครับ
อยากรู้อยากรู้อินดี้ยังไง
อย่างเช่นถ้า
อืม
หลวงปู่ดู สมัยก่อนผมโชคดีตรงที่ว่าผมมาเข้ามาใน มาเล่นเล่นโดยความบังเอิญ จากไปประมูลพระหลวงปู่ทวด
ครับ
แล้วไม่ได้
อ๋อ
แล้วรู้สึกเฮ้ยถูกดัน
อืม
ถูกดันราคา
ถูกปาดหน้าปาดหน้าเค้ก <laughs> อ๋อดันราคามีโอ้โห
มันไม่ได้ปาดหน้ามันเหมือนถูกดัน แล้วก็หงุดหงิดมาก
อ่า
ต่อไปนี้พอละ
อ๋อ
ไม่เล่นละ พอวงการอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็ไม่รู้ทำอะไร เพราะไม่มีเป้าหมาย
อืม
ผมก็เคยอันนี้ต้องเท้าความไป เคยไปเป็นวิทยากรอยู่ ของ โรงเรียนหนึ่งครับแล้วก็ไปเจอกับอาจารย์รอบทิศ
ครับ อ๋อ
อาจารย์รอบทิศเชิญไปเป็นวิทยากรพูดเรื่องดนตรี
ครับ ครับ
เขาเป็นเพื่อนกับเพื่อนผมเพื่อนกับวาเกอร์ที่แต่งชุดยอดมนุษย์
อืม ครับ
ตอนที่เดินกลับมาเขามาส่งอ่ะ เพื่อนก็แนะนำบอกเนี่ยอาจารย์รอบทิศเนี่ยเขาเป็นแชมป์แฟนพันธุ์แท้พระเกจิ
อืมอืม
ผมก็เลยเออ นั้นก็เอาอีกแล้วทะลึ่งดึงตังก็เลย ถามเขาบอกว่าโหถ้าถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้พระเกจิเขาต้องรู้จักสุดยอดอาจารย์
อ่า
ผมก็เลยบอกว่านั้นช่วยแนะนำหนึ่งองค์เอาแค่หนึ่งองค์เท่านั้นน่ะ ให้หน่อยอยากจะได้ไปเก็บสะสมตั้งนานแล้วนะฮะเหตุการณ์นี้คนละไทม์ไลน์กัน
อืม ครับ ครับอืม
เขาก็บอกว่าแนะนำหลวงปู่ดู ผมก็
อืม
นึกใจเล่นมุกป่ะเนี่ย
แหม่
อะไรเงี้ย
ตรงใจเลยใช่ไหม
ไม่ได้ตรงใจเพราะไม่รู้จักเลย
ยังตอนนี้ใช่ไหมไม่รู้จักเลยอืม
ก็นึกใจเฮ้ยหลวงปู่ดูทำไมคำนี้ไม่คุ้นแล้วก็ ตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลยครับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
ก็เหมือนเดิม memory ไว้ แล้วพอเมื่อเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นก็คือ อำลาวงการประมูลรู้สึกหงุดหงิดพอละ
ครับ
แล้วก็เลยแบบไม่มีอะไรทำก็ แวบถึงหลวงปู่ดู
อืม
ก็เลยไป search ตามพระที่
อ่า
ที่อาจารย์รอบทิศแนะนำ ก็ไปเจอคุณธนะของหลวงปู่ดูนะฮะ
อืม อ่าพิจารณาอืม
ก็ไป search search ดู ก็ ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบทำไมพระดู เอ่อดูเป็นผงแบบแห้งๆแบบขาวๆแบบจืดๆอ่ะ
อ่า ครับ อืม
ผมก็อีกแล้วไว้ก่อนไว้ก่อนประมาณเป็นปีนะครับ
อืมอืม
แล้ววันหนึ่งไม่รู้อะไรโดนใจคุณธนะเนี่ยเกิดจะ สร้างหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งครับผมก็แวบไอเดียความคิดแบบ
อืม
แบบชั่วร้ายขึ้นมานิดนึงครับเฮ้ย มีช่องทางเช่าเผื่อเขามีพระที่จะลงเป็นหนังสือ
อ่าองค์ดาราองค์ดารา
เผื่อเป็นองค์ดารา เผื่อเป็นพจน์อานนท์อะไรสักอย่างแบบว่าเฮ้ย
อ่าโอเค
เจอก็เลยไปถามเขาเลยบอกว่า เนี่ยมีพระที่กำลังจะลงหนังสือไหมครับในเล่มเนี้ยที่เขากำลังจะทำอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เลยบอกว่ามีมีองค์หนึ่ง ก็มาดูที่ร้าน
ครับ
พอมาได้ดูองค์จริงอะครับ หลวงปู่ดูตอนนั้นผมมาเริ่มจากรุ่นเนี่ย
อืม พระพรหมอืม
พระพรหม พอดูไปปุ๊บเฮ้ย ด้วยความที่พอเห็นภายภาพมันจืดๆมากแต่พอมาดูองค์จริงแล้วรู้สึกไม่ใช่เลย
ครับ มีเสน่ห์อืม
มันเลยกลายเป็นเหมือนกับ
พลิกเลยเปลี่ยน
พลิกกลายเป็นความประทับใจ
อืม ครับ
จากที่มองว่าโหยพระจืดอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
เลยกลายเป็นสนใจแต่รุ่นนี้เป็นหลักเลย
อืมแล้วเก็บเยอะมาก
ก็บ้าเก็บแต่รุ่นนี้เลยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน
ครับ ครับเป็นปีหนึ่งเจ็ดใช่ไหมฮะรุ่นนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ปีหนึ่งเจ็ดอืม
ครับ คือผมอะถ้าเปรียบเปยแบบอันนี้ขำๆนะฮะ
ครับ
ความรู้สึกผมอะรู้สึกว่าเนื้อบางทีอะมองไปขาวๆนวลๆแล้ว
อืม
จะนึกไปถึงพวกแบบ iPhone อะไรแบบนี้ฮะจะมีความนวลๆเหมือนงาช้างเหมือนอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าครับ ครับอืมอืม
ผมก็รู้สึกแป๊บหนึ่งก็เข้าถึงเสน่ห์ของแต่อันนี้เป็นเสน่ห์ของ
เสน่ห์ องค์พระจริงๆอืมครับ
องค์พระ หลังจากนั้นก็ ไปเล่น เริ่มสะสม
อืม เท่ากับว่าคุณต้าเก็บสะสมมาเนี่ยกี่ปีแล้วครับ
น่าจะประมาณตั้งแต่ปี ห้าเจ็ดนะครับ
อืม
น่าจะสิบปีได้มั้งฮะ
โอ้สิบปีต้องมีสิบปี
ตอนนั้นโชคดีตรงหลวงปู่ดูอ่ะเหมือนน้ำท่วม
อ่าช่วงนั้นราคาก็
แล้วผมก็จะได้ยินบ่อยมากกับ
อ่า
หลายสายจะพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าเนี่ยโชคดีนะเล่นเล่นพระหลวงปู่ดูตอนนี้ เพราะราคาหล่นเยอะมากเพราะว่าน้ำท่วม
อืม ครับ ใช่
คนก็ ผมก็นึกในใจจริงหรือเปล่าไม่รู้ตอนนั้นมองโลกในแง่ร้ายอยู่ ก็ไม่รู้แหละแต่ว่า บ้าคลั่ง
ใช่
พระพรหมมาก
แต่แต่ถือว่าเป็นจังหวะเข้าที่ถูกต้องมากเพราะว่าเป็นปีที่น้ำท่วมแล้วคนเทขายเยอะเหมือนหุ้นเพราะฉะนั้นช่วงอ่า
ครับ หุ้นเนี่ย ก่อนหน้านั้นเล่นหุ้นครับ
เอาเหรอ <laughs> เหมือน
แล้วก็ แล้วก็แม่คุณแม่ช่วยดูให้
ครับ คุณแม่ดูพอร์ตให้เลยเหรอครับ
ฮะก็ฝากไว้เพราะว่าเพราะว่าเล่นไปเล่นมามันติดดอย
ครับ อ่า
ติดดอยอย่างผมไม่ใช่ติดดอยราคานะ
ครับ
เมื่อก่อนมันต้องโทรหาโบรกเกอร์ตลอดทั้งวันเหมือนเป็นแฟนกันเลยครับ
ใช่ใช่ทั้งวันใช่ครับ
แล้วคอนเสิร์ตอ่ะมันขึ้นไปเชียงรายหรือไม่รู้มันขึ้นไปบนดอยครับ
ครับ โทรไม่ได้
แล้วกำลังสั่งซื้อสั่งขายมันมันติดสัญญาณมันติดดอย
อ๋อติดดอย <laughs> อ๋อ
แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยหลายครั้งมาก
ครับ
คือสัญญาณหลุดระหว่างที่สั่งซื้อสั่งขาย ผมก็เลย
อืม
อำลาวงการด้วยกันก็
ปิดพอร์ตไปอ๋อ
ให้แม่ช่วยช่วยดู
คือคือเมื่อก่อนพอร์ตหุ้นคือมันไม่เหมือนบ้านไม่เหมือนตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เรามีสตรีมมิ่งใช่ไหมครับคือเราดูในแอปผ่านแอปได้แต่เมื่อก่อนเนี่ยคือต้องโทรหาโบรกเพื่อการซื้อหรือขาย
ครับ ครับ
คุณต้ามันจะบอกว่า
สัญญาณมันหลุด
สัญญาณหลุด
บนดอย
ติดต่อไม่ได้ขายก็ไม่ได้ซื้อก็ไม่ได้
ตอนหลังก็เลยโอนให้ให้คุณแม่ช่วยดูไปแทน
ก็เลย แล้วตอนนี้เคยกลับไปดูพอร์ตคุณแม่ไหมฮะ
ก็ไม่เคยครับก็เหมือนลืมไปเลยแต่ว่าประเด็นที่จะเล่าให้ฟังคือ
ครับ อืม
สมัยก่อนนะเงินน่ะเล่นหุ้น
อ่า
แล้วก็พอมาหลงไหลพระเครื่องเนี่ย
ก็เทมาทางนี้เทความสนใจ
โหไม่รู้ผีเข้าเลยไม่รู้ครับ เต็มสูบเลยครับ
คุณแม่ว่าไหมเนี่ย
ก็ถึงขนาดโทรบอกว่า เอ้ยทำไมเงินมันหายไปหมดเลยเนี่ย แล้วสั่งหุ้นไปอ่ะ แล้วต้องเอาเงินมาโปะแทน คือบ้าขนาดนั้นบ้าขนาดที่แบบเช่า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 
ต้องมาเติมเงิน อืม
โหยราคา บางราคาเรทสำหรับตัวเองคือทุกวันนี้มานั่งนึกเฮ้ย
อืม
เช่าไปได้ยังไงอะไรเงี้ย
เจ้าได้ไง <laughs> แล้วทุกวันนี้
แต่โชคดีตรงที่เช่าไปได้ยังไงเนี่ย
อืม
เป็นของสายหลวงปู่ดูครับ
แล้วมาถูกทางด้วย
ก็อาจจะฟลุกมาเราก็ไม่รู้บังเอิญอ่ะ
คือ หลวงพ่อเมตตาแล้วแหละเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่เป็นแบบคุณต้าเนี่ยที่ผิดทางก็เยอะคือเช่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเช่าหลวงปู่ท่านอื่นนะครับหมายถึงว่าเช่าพระแต่ไม่แท้
ใช่ใช่ครับ ครับ
คือถ้าเช่ามาด้วยการลงทุนแบบเนี้ยแล้วไม่แท้เนี่ยจบเลยเงินหายทันทีเลยอันนี้ถือว่ามาถูกทางด้วยหลวงปู่ดู่ตอนนี้ผมว่าราคานี่
คือผมเป็นประเภทแบบถ้าบ้าอะไรอ่ะแล้วจะบ้าคลั่งลงลึกไปเลยครับ
ครับ อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าบ้าหลงพระพรหมก็จะบ้าแบบ
ลึกเลย
บ้าลึกนู่นนี่นั่นไปถึงเขาบอกราคาสูงก็ทนไม่ได้เช่าเช่าแล้ว
อืม ครับ
เซียนก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมเช่า
อืม
แล้วก็ตามจะมาซื้อคืนผมก็ไม่รู้ว่าเพราะว่า
เอ๊ะ <laughs>
พลาดหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ
อืม
แต่ว่าจะเช่าเช่าแบบเช่าไม่ลืมหูลืมตาเช่าจนแม่โทรมาบอกว่าเงินหุ้นหมดนะครับ
เช่าเก็บไว้เลย โอ้โห
แต่ว่าโชคดีตอนนั้นเช่าแต่หลวงปู่ดู
ครับแต่ตอนนี้ชนะหมดแล้วนะ
นู่นนี่นั่น
ตอนนี้ชนะหมดแล้วอ่ะแต่ตอนนี้ขายไหม
ก็ มันมีโปรเจกต์หนึ่งที่ยังไม่ได้ขายคือผมว่าฝันไว้ว่า
อืม
ครั้งหนึ่งอะอยากจะทำหนังสือครับแต่พูดแล้วก็กระดากปาก
อืม ทำไมอ่ะ
เพราะผมก็โม้ไปกับเซียนสายหลวงปู่ดู
ครับ
ทุกสายอะ
ครับ
ว่าจะทำอย่างเงี้ยมาประมาณตั้งเกือบสิบปีที่แล้วอะแต่ยังไม่ได้ทำคือจะจะเน้น
โอ้ ครับ พระพรหมพระพุทธหนวดพรหมเป็นพระผงไหมฮะหรือว่าทุกทุกอันที่ที่เกี่ยวกับพระพรหม
พระพรหม พระผงหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับพระพรหมอันนี้แค่คิดไว้อาจจะทำเป็นแบบ
อืม
ฝันไว้ว่าจะทำเป็นฉบับเยาวชนเล็กๆอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่ให้ไปชนกับ สายของสายใหญ่เขา
ครับคือการที่จะทำหนังสือ คือก็จะมีองค์พระ <coughs> คุณต้าอยากโชว์แค่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรพิมพ์อะไรบล็อกนิยมหรือไม่ได้ไม่นิยมยังไงหรือบอกจุดตำหนิด้วยครับ
ครับ ไม่ได้บอกจุดตำหนิแต่ว่าเป็นแคตตาล็อก
อืม เป็นแคตตาล็อกอืมเอาแบบดู simple
ที่แบบว่า เรื่องหนังสือก็มีตำนานโอ้โหเยอะแยะมากครับคือ
อืมอืม ครับ
ทุกอย่างมีเรื่องราวหมดโดยเฉพาะท่านหลวงปู่ดูนะฮะ จะเหมือนมีจุดเชื่อมอะไรที่แบบ พูดแล้วมันมัน
อืม
ป่าล้อมเมืองมากแต่มันมาโป๊ะเช่น เอ่อผมก็มานั่งนึกว่าเฮ้ยทำไมมาเล่นหลวงปู่ดูได้ฮะ
อืม
ที่ไหนได้อ๋อประมูลหลวง ปู่ทวดไม่ได้
อ่า
ซึ่งเขาก็โยงสืบไปสืบมาก็เหมือนแบบ หลวงปู่ทวดกับหลวงปู่ดูเนี่ย
เชื่อม
เชื่อมกันอยู่
ถูกต้อง
ผมก็เลยแบบเฮ้ย
อืม
หรือเป็นไปได้ไหมนี่คิดแบบโม้อภินิหารเองว่า
อืม
ท่านท่านกำลังผลักให้มาได้มาเจอหลวงปู่ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นั้นผมก็คงไม่ไม่มาสนใจ
ตรงนี้อืม อืม ใช่เหมือนเป็นจุด <coughs> พลิกผันในการที่จะให้มาสนใจในพระหลวงปู่ดู่แล้วในในเรื่องของพระเครื่องเองแล้ว
ครับ แล้วมีอีกอภินิหารหนึ่งครับ
อ่า คือ
หนังสือเล่มนี้ครับ
อืม ครับ
ถ้าสายหลวงปู่ดูเนี่ย
ต้องอืมใช่
น่าจะรู้เพราะว่าเป็นหนังสือพระคัมภีร์อมตะนิรันดร์กาลของหลวงปู่ดู
โอ้โหอันนี้เปิดเปิดเยอะมากครับ <laughs> ย่นเลยอืม
ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่าไอเนี่ยที่บอกว่าจุดเชื่อมโยงคือ
ครับ
คนที่เขียนคนที่ทำเล่มเนี้ย เป็นอาจารย์ผมเองครับ
เอา คือ
ที่สนิทกันด้วยครับคืออาจารย์สมโพธิทองแดง เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัย
ครับ
แล้วท่านจะดุมากแต่ว่าผมเป็นศิษย์โปรดเหมือนกันเขาเอ็นดู
อ่า ครับ
นะฮะ แล้วเขาก็เลยผมก็ตื่นเต้นมากว่าเฮ้ย นี่ตอนหลังมารู้แบบว่าเอ้ยนี่อาจารย์สมโพธิจริงเหรอผมก็รีบ
ชื่อ <laughs> อืม
แกจบไปตั้งนานแล้วนะครับ
ครับ
ครับลงทุนไปหาแกที่คณะเลย
อ่า
แกก็เลยมอบให้บอกว่าอ่ะ ใช่เล่มนี้แหละอ่าเล่มนี้ไปเล่มนี้เป็นเล่มสุดท้ายเพราะบ้านเขาไฟไหม้แล้วก็
อืม
ไหม้ไปเหลือหนังสือ
เล่มสุดท้ายเล่มนี้
เล่มนี้เล่มสุดท้ายแล้วเขาก็เขียน
อืม
เขียน
อืมแล้วนี่
ลายเซ็นให้
โอ้โห
แด่ศิษย์รักอะไรก็ว่าไป
ครับ โอ้โหกลายเป็นว่า
แล้วหลังจากนั้น
อืม
ผมก็ตามจิกอาจารย์แบบไม่ลดละ
จิกอะไรครับ
มีองค์ไหนจะปล่อยไหมครับ
อ๋อ รู้รังตอนนี้เรารู้รังแล้ว
นู่นนี่นะทุกวันโทรไปแล้วก็จะโดนโดนดุ
อืมอืม
จะซื้อไปทำไม
อืมครับ
อะไรเงี้ย เขาก็จะหงุดหงิดที่แบบว่าเอ้ยจะซื้อทำไมผมก็ไปเปิดหน้านี้เลย
อืมอืม
มีหน้านี้ไหมครับถ่ายรูปแล้วมีองค์นี้องค์นี้องค์นี้เพราะเขาทำอะฮะ
อ่าฮะ อืม
แล้วก็ แต่ว่ามีเรื่องน่าเศร้าก็คือ
อืม
ผมผมก็ไปยุอาจารย์บอกว่าเนี่ยอาจารย์ไม่ทำแบบ ทำเล่มแบบเขาเรียกอะไรนะพิมพ์ใหม่ครั้งที่สอง
อืม พิมพ์ใหม่อ่าใช่
แล้วก็มีส่วนร่วมอยากจะมีส่วนร่วมในการทำหนังสือเล่มนี้มากก็ไปยุ
อืม ครับ อืม
ยุยุยุไปสักพักหนึ่งอาจารย์เสียชีวิตกระทันหัน
โอ้
ในขณะที่ก็เลยแบบ เฮ้ยมันเหมือนกับ ความฝันที่จะอยากจะทำหนังสือเนี่ย
อืม
มันก็เลยยังค้างอยู่ครับผมก็เลยแบบ
อืม
มันเหมือนเป็นความฝันต่อแรงบันดาลใจต่อเนื่องไอ้ที่เราไปยุว่าเอออยากจะให้อาจารย์เขาทำหนังสือเล่มนี้ใหม่อะแต่ผมมันไม่ได้มีความฝันขนาดที่จะจะรีอันนี้ใหม่
มันเป็นแรงบันดาลแรงบันดาลใจอืม อ่าทำอืมแต่ทำของเราเองขึ้นมาอืมอืม
แต่ว่าอยากจะทำขึ้นมาเองก็คือเหมือนเป็นแรงบันดาลใจที่
ครับ
ที่จะทำที่บอกว่าเออหลวงปู่ดูเนี่ยมีเรื่องอะไร
อืมอืม อ๋อ
เชื่อมโยงกันเยอะเหมือนกันครับ
ก็ก็ถือว่า ยังไงต้องทำนะจริงๆแล้วถ้าถ้า
โห ครับ
ถ้าด้วยเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เนาะผมว่าท้ายที่สุดก็ต้องทำกลับมาเรื่องพระเครื่องนิดหนึ่งว่าแนวทางคุณต้าจะเป็นคนเก็บพระเครื่องเนี่ยแนวทางจะไม่เหมือนใคร
ครับ
คือแม้กระทั่งวิธีการแล้ว คุณลักษณะของพระเครื่ององค์นั้นๆด้วย ก็ไม่เหมือนใคร อย่างผมเนี่ยผมเก็บต้องสวยต้องเดิมต้องนั่นคุณต้าจะฉีกเลย
ครับ ผมอาจจะไปชอบเนื้อผงเพราะว่าผมรู้สึกว่าส่องไปอ่ะ
อืม คลาสสิก
มันมันจะมีเนื้ออะไรบางอย่างอะไรเงี้ย ผมก็เอามาแล้วเตรียมประกวดแล้วก็นึกในใจ นั้นก็เดินไปหาร้านแกะเชื่อไหมครับไม่มีร้านไหนกล้าแกะ
อืม
แต่ว่าหลงไหลมากโดยเฉพาะพระรุ่นแรกของหลวงพ่อพาน
อืม อืม
ที่ศึกศึกพูดแล้วเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวคนจะโก่งราคาผมตอนซื้อผมไม่รู้